วัสดีครับวันนี้มาพบกับ ดี ไอ วาย by ปริญญาอีกครั้งหนึ่งนะครับ วันนี้ผมจะพามาดูปัญหาที่เกิดขึ้นนะครับ ก็คือเจ้า Honda Freed ของผมนะครับ ไฟท้ายข้างซ้ายมันขาดอีกแล้วครับ อันนี้ผมเปลี่ยนมาครั้งหนึ่งแล้วนะครับ อันนี้เป็นครั้งที่สองแล้ว เห็นไหมครับ ไฟท้ายมันขาด เดี๋ยววันนี้ผมจะพาไปเปลี่ยนนะครับ ว่ามันเปลี่ยนยังไงแบบไหนนะครับ ก่อนอื่นนะครับ เราต้องเปิดฝาท้ายขึ้นก่อนนะครับ สักครู่นะครับ นี่นะครับ หลังจากเปิดฝาท้ายออกมาแล้วนะครับ มันจะมีน็อตอยู่สองตัว เห็นไหมครับ ข้างบนกับน็อตข้างล่างนะครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตถอดออกแป๊บหนึ่งนะครับ การถอดออกก็ไม่ได้ยากเย็นนะครับ ใช้ไขควงนะครับ ขันออกนะครับ ทางข้างบนข้างล่างนะครับ ขออนุญาตถอดออกแป๊บหนึ่งนะครับ ตัวนี้นะครับ ถ้าเปิดไฟตอนกลางคืนเนี่ยมันติดปกติ เห็นไหมครับ ตอนนี้ผมถอดน็อตออกแล้วนะครับ ผมลองเทสดูไฟมันติดปกตินะครับ แต่ไฟเบรกมันน่าจะขาด เดี๋ยวลองถอดออกมาดูหลอดนะครับ แป๊บหนึ่งนะครับ เดี๋ยวขอถอดแป๊บหนึ่งครับ หลังจากที่เราถอดน็อตออกแล้วนะครับ ทั้งสองตัวนะครับ วิธีการถอดก็คือเจ้า Honda Freed เนี่ยมันจะมีล็อกอยู่สองจุดนะครับ มีข้างบนกับข้างล่างนะครับ เวลาแกะนะครับ ให้ให้ดึงสไลด์ไปทางทางซ้ายมือนะครับ ตามลูกศรนะครับ ก็จะมีลูกศรบอกนะครับ ให้ดึงสไลด์ไปทางซ้ายมือนะครับ ดึงออกมาอย่างนี้นี่นะครับ มันจะมีล็อกอยู่ข้างๆนะครับ ล็อกอยู่ตรงนี้นะครับสองตัวนะครับ เวลาแกะเนี่ยนะครับนะครับ เวลาดันให้ดันข้างล่างนะครับ นี่นะครับ โอ้ค่อนข้างเปื้อนเลยครับ เปื้อนเลยทีเดียวนะครับ หลุดออกมาแล้วครับ หลุดออกมาแล้วนะครับ เดี๋ยวผมก็จะดูในหลอดของไฟเบรกนะครับ จะอยู่บนสุดนะครับ ลองถอดออกมาดูนะครับ บิดไปทางทวนเข็มนาฬิกานะครับ นี่ โอ้โห หลอดดัมปี้เลยครับ เดี๋ยวคงต้องไปซื้อหลอดมาเปลี่ยนนะครับ ดูจากข้างในแล้วมีไส้ไส้หนึ่งขาดนะครับ เดี๋ยวขออนุญาตไปซื้อหลอดมาเปลี่ยนแป๊บหนึ่งนะครับ ไม่ได้ยากเย็นนะครับ เดี๋ยวทำให้ดูนะครับ ครับเวลาการถอดนะครับ เราต้องใช้สองมือนะครับ ตัวนี้มันจะเป็นหลอดชนิดแบบเสียบนะครับ เพราะฉะนั้นคุณจับฝั่งนี้แน่นๆนะครับ แล้วก็ดึงออกนะครับ นี่ครับ หลอดจะเป็นแบบนี้นะครับ ถึงเวลาเราก็ถือหลอดแบบนี้นะครับ ไปซื้อตามร้านขายหลอดนะครับ มันจะมีสเปคบอกอยู่นะครับ เดี๋ยวขออนุญาตไปซื้อหลอดแป๊บนึงนะครับ ครับผมหลังจากที่ผมไปซื้อหลอดไฟมาแล้วนะครับ ดูหลอดเก่าที่ผมถอดออกมานะครับดำปี้เลยนะครับ หลอดใหม่นะครับขั้วอยู่ครบ นะครับ จากนั้นเดี๋ยวผมจะไปเสียบใส่ที่เดิมนะครับ ครับเวลาที่เราใส่นะครับ เราก็เสียบเข้าไปในตำแหน่งเดิมที่เราถอดออกมานะครับ ฝั่งไหนก็ได้นะครับ นี่ครับ เสียบเข้าไป เสียบเข้าไปให้มันให้มันดังกึกหนึ่งนะครับ เดี๋ยวจะลองเทสดูก่อนนะครับ ก่อนที่จะประกอบนะครับแน่นะครับ ทดลองแล้วติดเรียบร้อยนะครับ หลังจากนั้นเราก็จะใส่เข้าไปในจุดเดิมนะครับผม ส่วนวิธีการประกอบนะครับ เราก็ ดูเขี้ยวมันนะครับ มันจะมีเขี้ยว เห็นไหมครับ เขี้ยวเล็กๆนะครับ เราก็ยัดลงไป นะครับ ยัดลงไปในในในรูมันนะครับ แล้วก็บิด นะเรียบร้อย นะครับ จากนั้นเราก็ประกอบเข้ากับตัวรถ นะครับ สังเกตนะครับ มันจะมีจุดสองจุดนะครับ ข้างล่างข้างบน นะครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตทำความสะอาดตรงนี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวแล้วค่อยประกอบอีกทีนึงนะครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตทำความสะอาดแป๊บนึงนะครับ ครับผมหลังจากที่ทำความสะอาดเรียบร้อยแล้วนะครับ โคมด้านในนะครับ ผมก็เอา เอ่อเงี่ยงนะครับ ใส่ลงไปในรูทั้งสองสองสองด้านแล้วนะครับ จากนั้นเราก็แค่ดันเข้าไปครับ นี่นะครับ ดันเข้าไปแล้วก็ดูว่ามันแนบสนิทเรียบร้อยนะครับ แล้วก็ใส่น็อตนะครับ เป็นอันว่าเสร็จเรียบร้อยนะครับ ไม่ยากอย่างที่คิดนะครับ ลองทำตามดูได้นะครับสำหรับเจ้า Honda Freed ที่ไฟเลี้ยวมันชอบขาดเออไฟเบรกมันชอบขาดนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe ให้กับช่องปริญญาพาลุยด้วยนะครับ เดี๋ยวจะมีคลิปดีๆออกมาเรื่อยๆนะครับ ขอบคุณครับ